สหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขจังหวัดชุมพรค่ะ
พี่คอยดูให้ด้วยนะ
ด้วยที่ว่าเราทำงาน
เผื่อมันกด เผื่อมันกดปิดแล้วพี่ก็กดแค่นั้นแหละ
ในตำแหน่งที่น้อยเงินเดือนมันก็จะน้อยไปด้วยแต่ไม่ใช่ว่าองค์กรไม่ดีนะคะคำว่าสหกรณ์ทุกคนต้องรู้อยู่แล้วว่าองค์กรดีมีทั้งหุ้นมีทั้งฝากมีทั้งกู้มีสวัสดิการการปันผลอะไรทุกอย่าง แต่ ด้วยความที่เราเป็นคนที่เรียนไม่ได้เรียนสูงมากแล้วก็มาทำงานตรงนี้ก็คือค่าตอบแทนมันก็จะน้อยแต่พอมาทำได้สักพักหนึ่ง ด้วยค่าตอบแทนน้อยแต่ตัวเองนี่เป็นคนที่ชอบไขว่คว้าหาความรู้หารายได้เข้าครอบครัวอยู่แล้วค่ะ ก็ได้มาทำธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งเป็น ฟาร์มเลี้ยงปูนาเปิดฟาร์มเลี้ยงปูนาอยู่ที่นาชะอัง พีพีฟาร์มปูนา รอบแรกมันก็ดีหมดทุกอย่างค่ะดีทุกอย่างในการที่ว่าฟาร์มปูนาตอนนั้นมัน fever มากมันดังมากก็มีรายได้เข้ามาในครอบครัวแต่พอมาถูกกับโควิดนี่สิโควิดมันเข้ามาทำลายเกือบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นธุรกิจที่ใหญ่ที่เล็กใหญ่ก็กระทบมากเล็กก็กระทบน้อยแต่คำว่าเล็กกระทบน้อยของเราคือมันใหญ่เราก็เลยเลิกทำปูนาไป แต่พอมาอีกสักพักหนึ่งก็มีพี่ ที่โรงพยาบาลท่าแซะคือโค้ชลีจงซกอะค่ะได้มาแนะนำให้เราได้รู้จักกับเดอะเจมรู้จักกับ การได้เงินเป็นวินาทีแล้วก็อยากจะมีสุขภาพที่ดีเราก็เลยตัดสินใจมาตัดสินใจใจใหญ่เลยนะคะลง MD เลยค่ะอยากจะเป็นหุ้นส่วนกับบริษัท <laughs> พอลง MD เสร็จแล้วเราก็ยังไม่รู้ยังจับต้นชนปลายไม่ถูกค่ะแต่ว่า ก็ได้มีคือทางเจมนี่เขาจะมีโรงเรียนสอนให้ทำธุรกิจสอนให้เรารู้จักพบปะผู้คน ได้รู้จักกับใครบ้างอยากจะรู้จักกับคนที่สำเร็จอยากจะคน ที่ว่าเขาทำแล้วเขาโอเคเราก็ไปแคมป์ครั้งแรกที่สงขลาค่ะก็ไป1 คืน 2 วันกลับมาก็ยังจับต้นชนปลายไม่ถูกอยู่ดีก็ต้องให้โค้ชซึ่งมีโค้ชสุตาที่จังหวัดชุมพรเนี่ยค่ะแกคอยเป็นพี่เลี้ยงแล้วก็โค้ชพี่ลีจงซกช่วยจนเราเอ๊ะเราต้องหารายได้นะเพราะว่าเรา เป็นหุ้นส่วนกับบริษัทแล้วบริษัทนี้ก็เหมือนบริษัทของเราเพราะว่าเราลงทุนไปแล้วเราต้อง ได้ตังค์กลับมาและก็ได้สิ่งที่เราอยากจะได้คือเป็นคนที่ว่าชอบหารายได้มากค่ะเป็นครอบครัวที่ค้าขายมาตลอดก็เลย ลงพื้นที่กันแต่ก็ยังไม่ได้ผลสุดท้ายก็พี่ก็บอกว่าเดี๋ยวไปเราไปแคมป์อีกทีนึงไหมน้องจะได้เก็ต แผนธุรกิจของเรา เรามีพี่เลี้ยงเยอะแยะมากมายไปแลกเปลี่ยนกัน ก็เลยไปที่นครนายก ที่นครนายกก็1 คืน 2 วันกลับมาเอาแล้วค่ะนี่ค่ะ มันแบบ speed มากคือฉันต้องทำได้ ฉันต้องมีรายได้ เพราะเป็นคนใครๆก็รักในหลวงนะคะ หนูนี่รักในหลวงมากเลยนะ <laughs> ถ้าในหลวงอยู่ในกระเป๋าของเราเราอุ่นใจใช่ไหมคะ หนูก็เลยโอเค ลองกับพี่เขาอีกสักรอบหนึ่ง ก็เราธุรกิจนี้มันเป็นธุรกิจ1แตก2ค่ะ มันก็คือว่าเราต้องหาคนมาที่มากินนวัตกรรมกับเรา แล้วก็มาทำธุรกิจกับเราเพื่อให้ ธุรกิจมันลื่นไหลเป็นทีมไปได้ ก็คือพี่โคสุตาและก็พี่ลียงโซก็ลงพื้นที่อีกทีนึง น้องก็ไม่คิดนะคะว่ามันจะได้จริงๆ เพราะว่าเขาบอกว่าได้รายได้เป็นวินาที ก็เลยไปลองกับพี่อีกคนหนึ่งว่าลองมาทำธุรกิจไหม ธุรกิจที่เคยทำเคยล้มเหลวมา แต่อันนี้มันจ่ายเป็นวินาทีนะ แต่ตัวเองก็ยังไม่มั่นใจว่าได้จริงหรือเปล่า พอไปคุยแล้วเขาก็โอเคว่า ก็เป็นโรคประจำตัวอยู่ด้วย แล้วก็ อยากจะลองทำดูว่า The Gem เนี่ยเขาจ่ายเป็นวินาทีจริงหรือเปล่า ก็เลยมาทำค่ะ ในวันเดียวค่ะ น้องปิด MD ได้โดยที่ว่างงๆเหมือนกันว่า เอ๊ะทำไมปิด MD ทำไมพี่เขามั่นใจเรา เพราะฉะนั้นเวลาเราไปชวนใครไปแนะนำใครเราต้อง ให้คนที่เขารู้จักกับเราและมั่นใจกับเราแล้วมันจะโอเคมาก ก็ปิด MD ได้ยังสั่นอยู่เลยค่ะ 40,000 กว่าบาทพี่ก็โอนเข้าอยู่ โอนเข้าบัญชีเรา พอเราคีย์ข้อมูลอะไรเสร็จหมดทุกอย่าง แป๊บเดียวค่ะ วินาทีจริงๆ เงินก็เข้าบัญชีเราเหมือนกัน ภายใน3 วันค่ะ น้องมีรายได้ 30,000 กว่าบาท จากที่น้องทำงาน 1 เดือนนะคะ น้องถึงจะได้10,000 กว่าบาท เพราะเงินเดือนแค่10,000 กว่าบาท
40,000 กว่า
และตอนนี้น้องก็แตะ 40,000 แล้วค่ะ จาก 50,000 อยู่แล้ว เพราะว่ายังมีเคสรออีก 2-3 เคสเลย เพราะฉะนั้นก็เลย
สุดยอด
บอกว่าคนที่อยู่ในห้องนี้เป็นคนที่โชคดีของจังหวัดชุมพรในวันนี้ เพราะได้มาเจอธุรกิจดีๆ และก็มีสุขภาพดี เพราะฉะนั้นขอยินดีต้อนรับทุกคนนะคะว่าน้องยืนยันและมั่นใจว่า The Gem เนี่ยเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เราจะมีกระเป๋าที่2ไว้สำรอง ไม่ใช่สำรองบางทีอาจจะ ก็เป็นกระเป๋าที่1ของเราก็ได้ เพราะว่างานประจำเนี่ยเขาจ้างเราเท่าไหร่เราก็เอาเท่านั้น แต่ถ้าเราทำเองแล้วได้มีเงินเข้ากระเป๋าจริงๆเนี่ย
โอ้โห
มันรู้สึกภูมิใจ แล้วก็ตำแหน่งของน้องตอนนี้ 30,000 หนูก็พูดว่า Pearl นี่หนูก็โอ้โห
โอ้
Pearl นี่ของฉันเหรอเนี่ย ฉันทำได้ เพราะฉะนั้นทุกคนในนี้โชคดีมากๆค่ะวันนี้ ทดลองดูนะคะ สิ่งที่ฉันได้จริงๆก็คือ เอ๊ะ นี่มัน ธุรกิจอะไร วินาทีเดียวแป๊บเดียวได้เงินแล้ว แถมสิ่งที่แถมมาอีกอย่างหนึ่งก็คือ
สวย
โอ้สุขภาพที่ดี โดยที่ไม่รู้ตัวเองค่ะ พี่อาจจะมองว่าหน้ามันอายุเท่าไหร่แล้วแต่ทายไม่ถูกอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าใครๆที่เข้ามาตรงนี้ได้กินวิตเลอร์แล้วได้ทำธุรกิจแล้วแล้วก็จะรู้บอกว่าเดอะเจมคุ้มค่าจริงๆเพราะเป็นเงินกระเป๋าที่สองที่ว่าคุ้มค่าเพราะฉะนั้นยุ้ยขอต้อนรับทุกคนในวันนี้นะคะเข้ามาเป็นครอบครัวเดอะเจมด้วยกันค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับ น้องยุ้ยนะครับ น้องยุ้ยของเรานะครับ นี่คือนักธุรกิจ